มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดฝาขาวของคุณสุทธิศักดิ์ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มาด้วยอาการ ไม่เห็นแบตครับ แล้วก็ มี หลายๆจุดนะครับที่เสียหายครับไม่ว่าจะเป็น CPU เพี้ยนนะครับ เปิดติดติดดับดับตอนนี้อาการที่แก้ไม่ได้ก็คือหน้าจอครับเลข0ออกมาไม่ครบนะครับ แล้วก็ขึ้นโค้ด52ครับมีหม้อแปลง IGBT มีไดโอดฝั่ง IGBT นะครับ แล้วก็ทดสอบครั้งหนึ่งครับก็มีโค้ด03ขึ้นมานะครับ มีภาค DC to DC อะไรอีกครับปัญหาแทรกซ้อนเยอะครับลายปริ้นก็ขาดครับ มีร่องรอยของสนิมอยู่ด้านล่างนี้ครับเป็นฝั่งเดียวด้วยครับ เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูนะครับหลังจากที่ซ่อมเสร็จนะครับตรงนี้มารอบ2แล้วครับ เมื่อกี้ทดสอบดูเบื้องต้นนะครับก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับก็จะมาทดสอบให้ดูกันอีกรอบหนึ่งครับ ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ power นะครับถ้ามีไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่อง ถ้าจ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องเครื่องต้องติดครับ นี่ครับตัวเลข ด้านขวานี่หายไปครับ ลองแกะมาเช็คดูก็ไม่หายครับเหมือนเดิม ถ้าเราตั้งค่าชาร์จจากการไฟฟ้านะครับก็จะมีการชาร์จตอนนี้ครับแต่จะไม่มีไฟจ่ายออกสวิตช์ power ด้านข้างเครื่องทำหน้าที่จ่ายไฟ AC output ออกมาเท่านั้นครับ ไปดูการตั้งค่ากันครับ ตั้งเป็น SPU ครับ โอ้จะเดายังไงแล้วเนี่ย ตัวหนังสือไม่ครบครับ แต่ถ้าดูผ่านในแอปครับก็จะ เห็นหมดครับว่าตั้งค่าอะไรยังไงครับ เปลี่ยนจออีกก็คงจะไม่คุ้มแล้วครับ งานเริ่มจะเพิ่มมาเรื่อยๆแล้วครับ เมนู 12 ครับตั้งไว้ที่ 48 ครับตัดไปใช้แบตเตอรี่เมื่อแบตเตอรี่ต่ำจนถึง 48 นะครับให้ตัดไปใช้การไฟฟ้าครับ เมนูที่ 13 ก็ตั้งไว้ที่ 54 ครับ กลับมาใช้แบตเมื่อมีการชาร์จครับแรงดันถึง 54 โวลต์ เมนูที่ 16 ก็ ชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวครับ เมนูที่ 26 ครับ เป็นแรงดันชาร์จครับผมจะตั้งไว้ที่ 56.5 ครับ โวลต์ร้อยครับผมจะตั้งไว้ที่ 55.5 ครับ 4 5เดาเอานะครับ เมนูที่29นะครับ เราจะตั้งไว้ที่ 46 47 โวลต์นะครับ ก็ไปตั้งค่ากันเอาครับ ทดสอบให้ดูนะครับการตั้งค่าประมาณนี้ครับ จะเปิดนานๆก็อาจจะ ขึ้นมาเองนะครับตัวหนังสือพวกนี้ ตอนนี้ยังไม่มีไฟจ่ายออกครับ เพราะว่ายังไม่ได้เปิดสวิตช์ power ครับ ดูแรงดันของแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่มีที่ 55 โวลต์ครับ 54.9 ปิดไฟในด้าน AC ครับ มีหน้าจอแต่เห็นอยู่ครึ่งหนึ่งครับ ต่อไปจ่ายไฟเข้าด้านแผงครับ เครื่องก็ต้องติดครับ เมื่อมีไฟจากแผงเข้าเครื่องนะครับ ระบบ charger ก็ต้องทำงานแล้วนะครับ ตามค่าที่เราตั้งไว้ ตั้งชาร์จไว้เท่าไหร่ก็ชาร์จอยู่เท่านั้นครับ ตั้งไว้ที่ 40 แอมป์เดี๋ยวผมลดก่อนนะครับ เอาไว้นะครับ 20 แอมป์ ก็ต้องชาร์จที่ 20 แอมป์ครับบวกลบ นะก็ถือว่าในด้าน charger ครับไม่มีปัญหาครับ ผมจ่ายไฟ AC in แล้วเปิดเครื่องด้วยครับ ตอนนี้มีไฟจ่ายออกครับ 230 โวลต์ครับ ทดสอบโหลดสักนิดหน่อยละกันครับ โหลดที่ 900 วัตต์ครับ ดูการทำงานของมันนะครับ มันจะใช้ไฟจากแผงจ่ายให้โหลดก่อนเลยครับ เหลือเท่าไหร่ก็ชาร์จลงแบตเตอรี่ ไปแผงมาที่ 1,000 ครับ จ่ายให้โหลดครับ นี่เครื่องเห็นว่าแบตเตอรี่เต็มแล้วครับ ก็จะลดกระแสชาร์จลงไป ครับ ทดสอบโหลดที่ 1,900 นะครับ อยู่ที่ 1,800 ถ้าดูผ่านแอปก็ไม่มีปัญหาครับ เห็นแน่นอน ลองเสียบดูก่อน อันนี้เสียบ Wi-Fi ตัวแล้วครับตัวเล็กๆแบบนี้เลยครับเหมือน USB ก็ใช้โหลดอยู่ที่ 1,800 ดูจากการทำงานนะครับมันใช้ไฟจากแผงจ่ายให้โหลดก่อนครับ เหลือเท่าไหร่ก็ชาร์จลงแบตเตอรี่ครับ หน้าแอปก็จะเป็นแบบนี้ ครับ ตอนนี้ข้อมูลยังไม่มาครับเพิ่งส่งไปที่เซิร์ฟเวอร์ แต่ก็สามารถตั้งค่าอะไรผ่านแอปได้หมดครับ มาแล้วครับ โหลดอยู่ที่ 1,900 ครับ มีไฟจากการไฟฟ้ามารออยู่ครับ ไฟแผงมาที่ 2,200 วัตต์ แบตเตอรี่ มี 55.3 ครับ ตั้งค่าอะไรได้หมดครับไม่ว่าจะตั้งค่าแบตเตอรี่อะไรต่างๆ หรือว่าไปหาจอมาเปลี่ยนเอานะครับ ตอนนี้ไม่มีนะครับรุ่นฟ้าขาวเริ่มหายากแล้วครับ อันที่มีก็มีเจ้าของหมดแล้ว ก็ทดสอบให้ดูเท่านี้ครับถือว่าใช้งานได้แล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ